นี่
โอ
ที่เราฉีดด้งครับ
้
เป็นข้าวข้าวหน้าปลาดิบรวมที่อบชอบมากๆ
โหคุณซัดอูนิเหรอคะ
ตายเรานะ ต้องอูนิสิครับ นี่มา ความฟินนี่ลุยฮะ อูนิกับไข่ปลาเข้าไปสุดๆคาโกชิมะ
โอ้
เอ โฟร์ ไซส์จัมโบ้นะฮะโอ้โหใหญ่เยอะมาก
จัมโบ้มากจริง จัมโบ้มากจริงๆอ๋อแล้วม้วนกินเออม้วนอย่างนี้เลย
โอ้โห เวลาม้วนกินง่ายๆเลยฮะแบบนี้คือแผ่นโตมากมาฮะ ลุยครับ โอ้โห
ซีนะคะสองเม็ดก่อนอาหารมื้อไหนก็ได้ของคุณนะคะ
ใช้ขาครั้งละสองเม็ดนะฮะแบบนี้นะครับลุยฮะ
พุงไม่ยื่นแน่นอนมั่นใจได้จ้ะ
ปิดเปรี้ย มา
เริ่มลุยกันดีกว่า
ลุยดีกว่าครับ วันนี้รีวิวช่วยร้านค้านะฮะจากร้าน Shichi
เริ่มที่เมนูนี้เลยนะคะ Emperor Roll นะคะ
Emperor Roll นะฮะเป็นโรเนื้อที่ใหญ่มากและมีอูนิ on top ด้วยนะครับลุยครับ
มีโฟกราแล้วก็อูนิ on top นะคะตอนนี้นะคะ Shichi ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันจนถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ
ต้องครับโห
มีหลากหลายเมนูให้เลือกเลยนะคะ
อร่อยมาก
เฉพาะที่สั่งจากทางร้านโดยตรงเท่านั้นนะคะ
อืม เนื้อหอมมันนุ่มมากอูนิดีมากๆนี่ปลาดิบปลาดิบปลาดิบ นี่ฮะ
อันนี้คือปลาดิบรวม
ใช่ครับปลาดิบรวมครับผม
ซึ่งจะประกอบไปด้วยแซลมอนอากามิมีจุ้ง
ผมมีแซลมอนนะฮะมีเออ อาอามาจิมีหลายๆอย่างรวมกันมานะครับนี่
ตามนี้ที่เห็นเลยนะคะ
แต่อันนี้นะฮะนี
ละลายในปากละลายในปาก
่ โอโทโร่นะครับอือวาซาบิเน้นๆแบบนี้นะฮะโอ้โหดูดูมันแทรกมันแทรกมา ลุยครับ โอ้โห ที่สุดที่สุดของที่สุด
ละเมียด
ละเมียดมากนุ่มมาก
ของเขาเป็นเกรดพรีเมียมนะคะ
อืม
แต่ลดสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ครับ
น่ะ
นี่นี่นี่อามาจิอามาจิ
อืมใส่แนว
ปลาเป็นอามาจิเป็นปลาที่แบบอบชอบมากอ่ะเนื้อมันมีความหวานเด้งมากๆสุดๆเลย
เนื้อมันแน่นเนอะเนื้อมันแน่น
แน่นกรึบ เด้งมา ลุยครับ
แล้ววันนี้แนะนำชุดนี้เลยนะคะเป็นชุดที่คุ้มมาก
ใช่ครับแซลมอนครับ
แซลมอนสุพรีมนะคะ
ใช่
คือทั้งเซตเนี่ยจะมาทั้งทั้งหมดนี้เลยนี่
หมดนี่เลยฮะนี่เลย
อ่าแน
นี่มีหลากห่ลายมากแซลมอนนะต้องกินท้องปลาแซลมอนสิฮะ ถึงจะฟินนะครับ กินพุงมันกินพุงมัน
ท้องปลาแซลมอนมันจะมี ไขมันเยอะหน่อยนะ
ไขมันแทรกเยอะโอเมก้าอยู่หนาแน่นมากมาครับลุยฮะ
เออ ไขมันที่มีประโยชน์นะคะ
มันดีต่อใจมาก
อย่างแซลมอนสุพรีมเนี่ย ปกติอะเซต หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ลดเหลือ เจ็ดเจ็ดเก้า
อืม นี่ห่อแบบนี้ฮะ
ห่อแบบนี้นะคะ
แล้วเราก็
ยังไงคะ
ลุยฮะ โอ้โห ป๊อกแป๊บป๊อกแป๊บเต็มปากเลยอ่ะดีมากๆแซลมอนแซ่บก็มีนะเนี่ยเอาเนี่ย
อันนี้ก็อยู่ในเซตเดียวกันนะเป็นแซลมอนสุพรีมนะใครชอบแซลมอนต้องจัดนะคะเมนูนี้นะคะ
เดี๋ยวดูกัน อืม อืม ลุยครับ โอ้โห ฟินเลยมากเดี๋ยวนี้ ชิชิ sushi เอ็มเพอเรอร์ฮะ มีหลากหลายมาก
sushi รวมนั่นเอง
ใช่ครับ นี่ โอ้โห
อูนิเยอะมาก
อูนิเยิ้มเลยมา อือหือลุยฮะ โอ้โห ข้าวดีปลาดีทุกอย่างมาก โอตาเตะโอตาเตะ อือหือ สวยงาม
ชิ้นบึ้มเชียว
ลุยครับ โอ้โห สุดสุด
มาที่ Thunder Roll ไหมคะ Thunder Roll คือโรลอันนี้นะคะ
ใช่ครับตันเดอร์โล
เป็นโทโร่แล้วข้างในเป็นแบบโฟกราอยู่ข้างใน
ถูกต้องครับ
นี่
ทันเดอร์โลนะฮะ
แล้วซอสนี่เป็นแบบว่า spicy miso sauce นะคะ
ขอราดซอสหน่อย ลุยครับ
โรมีให้เลือกหลากหลายมาก เข้าไปดูเมนูได้
ใช่ ที่ที่โลก็อร่อย ดีมาก
ถามที่ ไลน์แอดก็ได้ ไลน์ แอด
อืมอร่อยจริง
Shichi นะคะ ว่ามีเมนูใดๆบ้าง
นี่
โอ
ที่เราฉีดด้งครับ
้
เบคอนข้าวหน้าปลาดิบรวมที่อบชอบมากๆ สไตล์เรานะ
โอ้คุณซัดอูนิเหรอคะ
ต้องอูนิสิครับ นี่มา ความฟินนี่ลุยฮะ อูนิกับไข่ปลาเข้ากันสุดๆคุ้มมาก
และ เมนูอย่างนี้นะคะ เทมปุระ
ๆอืม
หรือว่าทงคัตสึ ก็เด็ดเช่นกัน อันนี้เป็นทงคัตสึชีส อู
ใช่ครับ
้
ผมข้าวสวยชีสนะฮะ น้ำจิ้มแบบนี้นะครับ
เด็กๆน่าจะชอบแหละอย่างนี้แหละ
อืมมา ลุยฮะ
ผู้ใหญ่ก็จะชอบด้วยนะคะเพราะลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ
อืมโอ้โห
แล้วเทมปุระนั่นคือชิ้นแบบ
ชีสดีมาก
บึ้มมากอ่ะ กุ้งตัว
อืม
บึ้มมาก พูดเลย
อืมดูดูปลากุ้ง
ใหญ่มาก
เราจิ้มนะฮะแบบนี้เลย
อย่างเทมปุระอันนี้นะคะ ลดแล้วเหลือ สองร้อยห้าสิบสอง บาทอ่ะ
ถูกมากลุยครับ
อื้อหือกินไปทั้งตัวนะจ๊ะ
ชิ้นๆนะครับสุดยอดจริงโคตรเฉียบเด็ดมากๆลดสี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยไปซ้ำนะฮะคุ้มจริง